ยอหัตถา กราบบูชา ผู้มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับนะคะหุ้นสิงคโปร์อินเดียและอียิปต์นะคะ ประจำวันที่ห้าเดือนห้าหกสามวันนี้ก็ขออนุญาตย้อนผลงานก่อนนะคะของเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้นะคะผลงานนะคะหุ้นสิงคโปร์นะคะเราออกสาม หก เก้ากับห้า สี่นะคะตรงนี้นะคะเข้าเด่นสี่ ห้านะคะเจาะเน้นสี่ ห้า สี่ หก ห้า หกนะคะอันนี้ใครเล่นแนวเลขไล่ได้สี่ ห้าไปเลยนะคะสำหรับใครเล่นแนวเลขหกก็ได้ตัวหก เก้าไปด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะก็แสดงความดีใจกับคนที่เล่นหุ้นสิงคโปร์ด้วยนะคะสำหรับมันเข้าสี่เข้าห้าเข้าหกเลยนะคะตัวนี้เนาะ ต่อไปหุ้นอินเดียค่ะเมื่อวานนี้ผลมันออกห้า สาม ห้ากับสอง เจ็ดนะคะ มันเข้าเด่นนะคะทั้งสามทั้งห้านะคะเข้าเจาะเน้นสาม ห้า ห้า สามนะคะเข้าตัวกันเหมือนกันนะคะเจ็ด สอง สอง เจ็ดนะคะตรงนี้นะคะใครเล่นแนวไล่ได้สอง เจ็ดนะคะใครเล่นแนวเลขสามตัวนี้ก็ได้ตัวสาม ห้านะคะก็ยินดีด้วยนะคะแตกบนแตกล่างเช่นกันนะคะ ต่อไปหุ้นอียิปต์ค่ะหุ้นอียิปต์ผลมันออกนะคะเมื่อวานหนึ่ง เก้า หกกับแปด เก้านะคะ เข้าเด่นหกเข้าเด่นแปดนะคะตรงนี้นะคะใครเล่นแนวเลขไล่หกก็ได้หก เก้าไปด้วยนะคะใครเล่นแนวเลขแปดก็ได้แปด เก้านะคะเมื่อวานนี้ปังนะคะสิงคโปร์อินเดียแล้วก็อียิปต์นะคะแตกบนแตกล่างทั้งสามรัฐเลยนะคะต่อไปมาดูนะคะหุ้นเจาะรวมมิตรนะคะเมื่อวานนี้เนาะมันเข้าเด่นนะคะสี่นะคะเข้าเจาะเน้นสี่ ห้านะคะของหุ้นอินเดียนะคะมาดูแนวเลขไล่ค่ะเข้าแนวเลขสี่นะคะของสี่ ห้า ห้า สี่นะคะของหุ้นสิงคโปร์นะคะเข้าแนวไล่เลขสามนะคะ ตัวสาม ห้านะคะห้า สามของหุ้นอินเดียนะคะเข้าแนวเลขหกนะคะเข้าหก เก้า เก้า หกนะคะของหุ้นอียิปต์ ตรงนี้ก็ปังนะคะแตกอีกแล้วนะคะทั้งสามรัฐนะคะก็แสดงความยินดีกับคนที่เล่นหุ้นสิงคโปร์อินเดียและอียิปต์ด้วยนะคะต่อไปเดี๋ยวมาดูนะคะสถิติประจำที่ห้าเดือนห้านะคะว่านาคาพารวยเจาะเป็นสถิติไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ วันที่ห้านะคะ เดือนสี่โอ้ เดือนห้านะคะ ผิดอีกแล้วค่ะ ผิดทุกคลิปเลยมั้งค่ะ อ่าประจำวันที่ห้าเดือนห้าหกสามนะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะได้นะคะ หุ้นสิงคโปร์เด่นศูนย์เด่นหนึ่งเด่นสองอย่าลืมเจาะเน้นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สองอย่าลืมตัวกันสามตัวตรงแล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นอินเดียนะคะนะคะเราเจาะได้หกได้เจ็ดได้แปดนะคะ เจาะเน้นหก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปดอย่าลืมตัวกันสามตัวตรงแนวเลขไล่เช่นเคยค่ะ ต่อไปหุ้นอียิปต์เจาะเจ็ดเจาะแปดเจาะเก้านะคะ เจาะเน้นเจ็ด แปด แปด เก้า เก้า เจ็ดนะคะ อย่าลืมตัวกันสามตัวตรงแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปเจาะรวมมิตรสามรัฐนะคะ เด่นศูนย์เด่นหกเด่นเจ็ดนะคะ เจาะเน้นศูนย์ หก หก เจ็ด เจ็ด แปดนะคะ อย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรงแล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะปังๆรับทรัพย์อย่างทุกๆวันนะคะ อย่าลืมนะคะ แบ่งสรรปันส่วนนะคะ ต่อบุญนะคะ ถวายสังฆทานก็ได้นะคะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ อุทิศบุญกุศลให้ตัวเองนะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชแม่ย่าศรีปทุมมา พ่อปู่มุจลินนาคราชนะคะ เราจะได้ต่อบุญนะคะ ร่วมกันเจาะได้ถูกอย่างนี้ทุกๆวันนะคะ ยังไงก็นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ได้ทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆต่อๆไปทุกๆวันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ทุกคนปังๆ แล้วก็รวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ